สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ
ไปกันเลย สะอาด พื้นและผนังสะอาด และมีสุขภัณฑ์รักษาความสะอาดให้ อ่างล้างมือสะอาดและไม่เป็นคราบ
ด้านสุขลักษณะ ไฮจีน มีป้ายประชาสัมพันธ์สุขลักษณะ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดและจัดในที่ที่เหมาะสม มีน้ำใช้สะอาดและเพียงพอและมีการกักเก็บน้ำไว้ในกรณีที่เหมาะสม
ความสบาย มีท่อระบายอากาศ และยังมีระบบไฟฟ้า และก็ยังมีระบบน้ำประปาที่ใช้เพียงพอ มีการติดตั้งกระจกและอ่างล้างมือ ในตำแหน่งที่เหมาะสม
สะดวกในการเข้าห้องน้ำ Convenient ประตูสามารถล็อกได้ เป็นส่วนตัวและมีความปลอดภัย
งาม Attractive มีการจัดตกแต่งสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสวยงาม
พวกเราขอจบการนำเสนอ สุขาดีมีความสุขเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย